ปลาทองนะครับ สามตัวนี้เป็น ปลาทอง ออรันดานะครับออรันดายักษ์นะครับใจแอนออรันดานะครับสีดำนะครับ ขนาดสี่นิ้วนะครับ ทั้งหมดสามตัวนี้ผมขายเหมาเลยนะครับ เก้าร้อยบาทนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับสามตัวนี้ผมใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับในการ หาเพาะพันธุ์ทำลง YouTube ไปแล้วนะครับหนึ่งครั้งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเอาไปเนี่ยก็เอาไปขุนอีกสักหนึ่งเดือนนะครับก็สามารถใช้พ่อพันธุ์ได้อีกรอบหนึ่งแต่แต่ต้องแต่ต้องขุนดีๆนะให้กินอาหารดีๆหน่อยเพราะว่าตัวเมียเนี่ยยังมีไข่คาท้องอยู่นะครับแต่ปลาตัวนี้ได้มาจากที่อื่นนะผมไม่ได้เลี้ยงเองนะครับก็เลยมีไขมันเยอะนิดนึงนะครับทำให้ไข่เนี่ยออกมาได้ไม่หมดนะครับเพราะว่ามีไขมันเนี่ยไปจุกบริเวณอ่าช่องเพศนะครับทำให้ปลาเนี่ยไข่ออกมายากนะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับตัวที่เห็นนะครับ แล้วก็ อ่าตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวผู้ เห็นไหมครับตัวผู้มันจะมี อ่าจุดสีขาวๆใสๆนะครับขึ้นตรงที่แก้มกับตรงที่ครีบว่ายนะครับ แบบนี้คือพร้อมเพาะพันธุ์เลยนะครับก็คือตอนนี้ตอนแรกมันก็ยังไม่มีขึ้นเยอะอันนี้เราแต่ผมฉีดฮอร์โมนไปแล้วเนี่ยมันก็เลยเห็นชัดขึ้นครับแล้วน้ำเชื้อก็เยอะมากครับ ตัวผู้สองตัวเนี้ย ถ้าเอาไปเพาะพันธุ์กับตัวอื่นเนี่ยก็คือใช้ได้เลยเอาไปฉีดฮอร์โมนซ้ำอีกหนึ่งรอบแล้วใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องพักนะครับสามารถซื้อไปก็คือใช้เพาะพันธุ์กับตัวอื่นได้เลยส่วนตัวเมียตัวเนี้ยอยากให้พักสักหนึ่งเดือนก่อนนะครับเพราะว่า มันยังมีไข่คาท้องอยู่นะครับ อาอาจจะให้เบาอาหารเม็ดลงครับแล้วก็กินพวก หนอนแดงแช่แข็งนะครับสักหนึ่งเดือนนะครับก็สามารถเอามาเพาะพันธุ์ได้หนึ่งรอบนะครับ สามตัวนี้นะครับ ออรันดายักษ์นะครับใจแอนออรันดานะครับสีดำนะครับขนาดสี่นิ้วนะครับสามตัวเก้าร้อยบาทนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ มือใหม่อยากลองเพาะพันธุ์ดูแนะนำนะครับ หรือจะเอาไปเลี้ยงเล่นๆก็ถือว่าสวยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับสามตัวนี้นะครับ อ่ายังใหญ่ได้อีกนะครับอาจจะใหญ่ได้ถึงห้านิ้วหกนิ้วเลยก็เป็นไปได้นะครับ ลองเอาไปเลี้ยงดูนะครับ สวยๆเลยนะครับบอดี้สวยหนามากเลยนะครับ